อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะเป็นสายตีแล้วก็เด็นถอยหลังนะครับ ผู้โชคดีก็ได้แก่ น้องหนึ่งนะครับ เห็นชอบมา ดูลุง stream ประจำเดี๋ยววันนี้ลุงจะไปทดสอบของทีมเองให้ดูนะครับ โดยการจัดทีมนี้นะฮะ ทีม แบบนี้นะครับ ตีกระเด็นถอยหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าไอเคไอเค ฮิตากิ เลสลัดบาว โกลแชมเปญ นี่นะครับ เดี๋ยวจะออกแค่สี่เอ้ยแค่ห้าตัวนี้ นะครับไป ไปดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับน้องเอ้ย ผู้โชคดีนะ ว่าจะทำคลิป นะการเล่นกับเราตั้งนานแล้วนะน้องหนึ่งก็เอาซะหน่อยนะครับไป ต่อสู้กับเพื่อนเหลืออยู่หนึ่งขนนกใส่ลุงพอดีนะครับ ออนอยู่ไหนออนอยู่ไหน สีเขียวๆนี่เจอแล้ว ยูยี่แปดนะครับจัดเลยนะฮะ ไม่ได้บอกกล่าวกันไว้ก่อนด้วยนะครับเนื่องจากทำคลิป ไม่ได้อัดไลฟ์นะครับไม่ได้ไลฟ์สดอยู่นะครับเอาเลยนะครับสดๆเลยนะ ครับ ออกทีมเดียวก็พอนะครับ เริ่ม เดี๋ยวไปดู ว่าจะ ยืนไหวกับน้องเขาหรือเปล่านี่ออโต้เลยชึบ อุบเปิบ เปิบเปิบเปิบเฮ้ยหยุดก่อน มันไวไปหรือเปล่าน้องหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว เบรกก่อนไม่ออกตัวแล้วนะไม่ออกตัวแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาดิออกมาดิเออ โอ้โหนี่ต้องเบรกกันไว้ถึงก็ต้องเบรกกันไว้ทีเดียวเชียว เออออกมาดิออกมาดี ต้องเบรกไม่ให้ออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวไม่จูจีนะครับ คือมันจะจบไวไปไงโอ้โหมาแล้วฮะเอาออกไปใหม่ไปยืนมา ไปยืนตั้งรับตั้งแต่ตรงนู้นมาออโต้ละ มา เราจะดูการกระเด็นถอยหลังของทีมฝ่ายตรงข้ามสักนิดหนึ่ง กระเด็นไหมครับกระเด็น ตื่นดื่มตะดื่มเติมเติมไม่ได้ออกไอเทมนะครับ แถแดมแถแดมแทมแทมเติบเติบเติมเติบเติบเติบ ได้ไหมได้ไหมป้อมจะแตกอมตะก่อนใจเย็นครับพี่ เออขอเบรกระยะแป๊บนึงขอตั้งตัวก่อน เติบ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 ปึ๊บมาแล้วครับมาแล้วครับกดไว้กดไว้ โดนไหมกระเด็นไหมไม่ค่อยกระเด็นเท่าไหร่นะเท่าที่ดูนะ แหมแล้วเหมือนจะเดินหน้ามาหาลุงด้วยสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหพัดออกไปก่อน อ้าวตั้งหลักไว้ตั้งหลักไว้เอามายืนกันตรงกลางหน่อยจะดูการกระเด็น อือหืออือหือเออแช่ไว้บ้าง แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อน เราจะดูการกระเด็นถอยหลัง นี่เริ่มกระเด็นบ้างละเริ่มกระเด็นบ้างละ แถแดมแถแดมเฮ้ยแต่ของเขาเยอะว่ะของเขาเยอะว่ะ เอากระเด็นเอากระเด็นเอากระโดดเอากระโดดกระเด็นกระดอนเอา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  เอามีเด่นมีเด่น hurry up เอาเด่นกระเด็น เอาเอาเข้าไม่ได้เอาเข้าใกล้ไม่ได้โดนเอาโดน เอาเข้าใกล้โดนนะจ๊ะ ฝับฟันเข้ามาอื้อหือกระโดดโพไซดอน บาวไฟนี่โคนี่นี่กระเด็นโดนโดนงับไอ้เคงับ โดนสวนกลับมาเหมือนกัน อ้าวสรุปแล้วแพ้นะเนี่ยลุงอ่ะเพราะลุงไปย่ามใจต่อให้น้องเขาเมื่อกี้นี้ ก็อาหนุกหนุกกันนะครับเป็นการทำคลิปให้ดูกัน นะอาจจะเห็นการกระเด็นบ้าง นิดๆหน่อยๆแต่ยังไม่จบนะ เออรอดูให้จบจริงๆลุงว่าลุงแพ้ไปแล้วนะเนี่ยเฮ้ยมันยังกลับมาอีกเหรอเองเอาลงไม่ได้เหรอเนี่ย ดูกันไปแล้วกันนะครับมันยังไม่จบนะครับตอนนี้ ตัวลุงยังยืนอยู่นะครับ ก็ปล่อยแค่ชุดเดียวด้วย อ้าวอ้าวนานๆเข้าน้องหนึ่งน่าจะเย่แล้วนะเอาเริ่มโดนกระเด็นแล้วฮะตอนนี้ ถือดึบ กระโดดกันไปกบตอนนี้ อ่า ก็ ยังพางตัวหลบเข้ามาแทรกได้นะ เท่าที่เห็นบอสจระเข้ก็ตบกระเด็นกลับมาเหมือนกันนะ เออมันยังพัดกันไปพัดกันมา อ่าพอกลับมาถึงหน้าบ้านลุงเองต้องเดินมาเนี่ย อ่าแล้วพอลุงถึงหน้าบ้านลุงปุ๊บลุงก็สะสมกองทัพได้หน่อยนึงอ่ะแต่รอบนี้น่าจะตายแหละ นี่นะฮะรอบนี้น่าจะตายแล้วนะครับก็ เรียบร้อย นะครับอ้าว เนี่ยไปอ่อยให้นะเออแล้วก็ เมื่อกี้อ่อยให้นะ รอบนี้ ลองจัดแบบไม่อ่อยดูสิคือตั้งถ้ารอบแรกไม่อ่อยเนี่ย ลุงว่าเองพังไปแล้วล่ะนะ คือมันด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 ันไวมากเออ เมื่อกี้อ่อยให้นะอันนี้จะไม่อ่อยนะ นี่อุตส่าห์ลงทุนได้ขนนกมาเล่นกับเองเลยแล้วเนี่ย เอานะครับ เฟิบรอบนี้ไม่อ่อยนะครับ ครับแล้วก็ auto เลยนะไปถึงออกชุดหนึ่ง auto เลยนะ เพริบ มาดูกันครับ ปึ๊บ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  auto นี่นะ อันนี้ไม่อ่อยแล้วนะคือ ไม่เบรกเลยนะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ได้ไม่ได้ครับ กระเด็น อ่าก็ยังมีบาร์ไฟกับโคนี่ยิงเงินที่ยังพอยืนได้นะ ในช่วงแรก นะครับนี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับมา สูสีดูดีนะครับอมตะรับไว้ก่อนแช่ตามไปเลยแล้วกัน นี่นะครับ พัดกลับมาแล้วปรื๊ด พัดกลับไปบ้าง ใช้ไอเทมให้หมดเลย เอาจริงเลยเอาจริงเลยเดี๋ยวจะแพ้น้องเขา
ตืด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 จะได้หรือเปล่าเนาะ
มันยังพลาดอยู่นะมัน ไม่ค่อยแข็งนะครับตับหน้า
ตืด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 
ปูด เรียบร้อย นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยไปแล้วน้องหนึ่งคลิปนี้ก็มันสนุกสนานกัน นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้ ไปละครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ